กัน แล้วก็เขาก็โดนจับอยู่ข้างใน4 ปีกว่านะพี่ เด็กไม่เคยติดคุกเลยอ่ะ
อืม
4 ปีกว่า แต่ยังดีที่ว่าในคุกอ่ะคนรู้จักผมเยอะเฮ้ยนี่น้องเหม่งปากดำใช่ไหมเขาก็ดูแลไม่มีใครรังแกเขา แต่ตอนนี้เขาออกมาแล้ว
ถ้าวันนี้พี่ติดคุกเนี่ย พี่บอกคุณเหม่งว่าคุณเหม่งช่วยบอกเพื่อนหน่อยนะว่าดูแลพี่หน่อยอย่าใครรังแกพี่คุณเหม่งจัดการให้พี่ได้ปะ
ได้ครับ
อืม
ฝากนี่ก็คือว่าก็จะเป็นอยู่แบบไม่มีใครรังแกเขาแค่นั้นเอง
ยังมีอิทธิพลอยู่
ครับ ขอให้ไม่ใช่อิทธิพลดีกว่าพี่
เรียกว่าบารมี
ขอคำว่า ยังมีความดีอยู่บ้าง ยังมีความดีอยู่ในคุกบ้าง
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าไปฝากผมที่เชียงใหม่ไม่ใช่นะ มันก็ต้องแถวที่ผมเคยติดนะครับ ผมไม่ได้มีอิทธิพลอะไรขนาดแบบไปต่างจังหวัดไปติดอยู่เชียงรายบอกให้ผมฝากไม่ได้เดี๋ยวมงกระทืบเอาอีก
<laughs> คำถามสุดท้ายจะถามคุณเหม่งมีคนหลายคนสงสัยว่าทำไมคุณเหม่งต้องปากดำด้วย เล่าสิ
มันมีที่มาพี่
ยังไง
ผมเนี่ย เมื่อก่อนผมอยู่ในคุก และวันเกิดผมเนี่ยเดือนพฤศจิกา
อืม
ผมก็จะถูกมีเรื่องมีราวตลอดเลย ก่อนที่จะวันเกิดเราเนี่ย
อืม
จะมีเรื่องถูกย้ายมั่งถูกอุ้มมั่งถูกต่อคดีมั่งทำร้ายเขามั่งถูกต่อขังซอย มันจะเป็นอย่างนี้มาตลอดเลย
อืม
เราเชื่อว่าอย่างนั้น
อืม
แล้วปีที่ผมสักปากเนี่ย คือว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว มาถึงวันเกิดเราจริงๆวันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อืม
อุ้ยสงสัยแบบอาถรรพ์นี้จะหมดลงไปแล้ว
เออเออ
พอวันเกิดปุ๊บผมก็กินยาเมา
อืม
เอายาคนบ้ามากินอะไรมากินเมาเมาปุ๊บโอ้สนุกสนาน พอเราขึ้นไปบนเรือนนอนเราส่างแล้ว เราเริ่มส่างแล้ว
เออ
เพื่อนก็เอาจดหมายมาให้ฉบับหนึ่ง เปิดออกมา ผมอ่านทั้งที่ผมยังไม่ส่างผมอ่านปุ๊บน้องของผมเนี่ย ซึ่งเป็นน้องสาวโทรเขียนจดหมายมาบอกว่า ย่าที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กๆกินยาฆ่าตัวตาย
อืม อ้าว
ผมก็เลยบอกว่าอาถรรพ์นี้มันไม่จบสิ้นสักทีอะไรเงี้ย ผมก็เลยเครียด ผมก็เลยต้องการ ที่ว่า ผมจะสักปากเพื่อจะเปลี่ยนโง่เฮงตัวเอง ให้มันดวงดีบ้างหลังจากวันนี้ไปแล้ว ก็คือการสักปากของผมในวันเกิดของผมเอง
อืม
แล้วผมก็มากรีดแผลนี้ แผลกรีดเนี่ยเพื่อที่ว่า
อืม
เอาเลือดออกมั่ง มันจะได้จบไปเลย
อืม
ผมก็ใช้ มีดใบมีดโกนกรีดตัวเอง แล้วก็สักปากในวันนั้น แต่หลังจากที่ผมสักปากก็เหมือนเดิมพี่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยกูเหมือนเดิมกูไม่น่าสักเลยคิดในใจหน้ากูเปลี่ยนหน้ากูแก่ไปอีก มันเป็นอย่างนี้พี่ แต่ทุกวันนี้ผมเลิกเชื่อเรื่องนั้นแล้วนะครับ ผมมาอยู่กับเมียผมก็เลยบอกว่าอย่าไปคิดเรื่องนั้นเลย แล้วถ้าเราคิดด้านลบมันก็จะลบอยู่อย่างนั้นแหละ
อืม
ผมก็ไม่เชื่อแล้วตอนนี้นะครับ
อืม ชีวิตคุณเหม่งเปลี่ยนไปหรือเปล่าหลังจากสักปากดำเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะแต่ที่แน่ใจก็คือชัวร์ๆก็คือว่าคุณเหม่งปากดำจริงๆนะมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ดำเลย
ดำมากครับบอก คำถามสุดท้ายที่จริงๆนี่คุณเหม่งอยากบอกอะไร เยาวชนที่บางคนวันนี้เนี่ยใช้ชีวิตหมิ่นเหม่กับการจะต้องติดคุกอะคุณเหม่งอยากเตือนอะไรมั่ง
ขอเป็นคำพูดของผมดีกว่าพี่ อยากให้หลายๆคนนะครับตั้งใจทำหากิน แล้วก็อย่าไปไขว่คว้าอะไรที่มันโง่งมงายนะครับแล้วก็อย่าไปอยากได้เหมือนคนอื่นที่เขามีอยู่แล้ว คุณจะขับแลมโบกินี่อ่ะ คิดง่ายๆเลยคุณก็ต้องติดไฟแดงเหมือนกัน คุณจะใช้กระเป๋าสตางค์ใบละ5 ล้านหรือใบละ500คุณก็ใส่ตังค์ได้เหมือนกัน คุณ จะใช้นาฬิกายี่ห้อแพงๆหรือว่านาฬิกาพลาสติก เวลาก็เดินเท่ากันและสุดท้ายเลยนะไม่ว่าคุณจะอยู่คฤหาสน์หลังละพันล้านหรือว่าคุณจะอยู่กระท่อมแค่หลังเดียว เวลาเราเหงาเราก็เหงาเท่ากันครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณเหม่งมากเลยครับที่มาคุยกันในวันนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมได้คุยกับคุณเหม่งแล้วก็รู้สึกว่าคุณเหม่งเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดที่ดีแล้วก็มีคำที่ดีและที่สำคัญคิดว่าต่อไปนี้เนี่ยชีวิตของคุณเหม่งเนี่ยที่ออกจากคุกมาก็จะต้องเจอแต่เรื่องที่ดีๆเพราะคนที่คิดดีมักจะต้องมีชีวิตที่มันดีใช่ไหมครับขอบคุณมากนะครับสวัสดี
ใช่ครับ